กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนกระบวนความทางอาญา
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ได้ข่าวว่าตำรวจจับคนร้ายที่ฆ่าวัยรุ่นได้แบบนี้ก็ปิดคดีได้แล้วใช่ไหม
เหรอข้ายังไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าจับคนร้ายได้ข้าก็ดีใจที่สุด
ใช่ใช่ฉันก็ดีใจแต่คดีมันคืออะไรทำไมมีปิดมีเปิดด้วยเหรอเนี่ย
คดีเหมือนประตูไหมเนาะมีปิดมีเปิด
คดีก็คือเรื่องที่มีการฟ้องร้องหรือกล่าวหากันในทางกฎหมาย เช่น ขโมยเงิน ทำร้ายร่างกาย หลอกลวงกัน เป็นต้น และต้องมีการดำเนินการตามกระบวนการที่กฎหมายเขากำหนดไว้ เขาแบ่งเป็นคดีต่างๆด้วยนะคะ เช่น คดีแพ่ง คดีอาญา คดีปกครอง คดีอนาถา คดีมโนสาเร่ เป็นต้น
อ๋อเข้าใจแล้วดูท่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องสักคดี
ใช่แล้วอย่าไปมีคดีความเลยจะดีกว่าถ้าเลือกได้สงสารตำรวจสงสารอัยการสงสารศาลตอนนี้เขาก็ทำงานกันจะไม่ทันแล้ว
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้